ครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมก้อนเจจิอีกแล้วนะครับผมในวันนี้พวกผมก็จะมา ยิงปลาโชว์นะครับผมประมาณนั้นแหละจะยิงปลาจะมาทำคลิปยิงปลานะครับผม ก็ สถานที่ยิงปลาก็ดูรอบๆนะครับ เป็นแบบว่า อยู่ใน ป่าอเมซอนนะครับ <laughs> ป่าใหญ่มากเลยนะครับโอเคหลายโคตรใหญ่เลย ดูครับอุปกรณ์การยิงปลาก็ ที่นี่ครับที่เราทำเองนะครับผมทำกับมือนะครับผมถ้าใครอยากให้สอนทำก็ เม้นคอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วผมก็จะไปสอนทำนะครับดูครับการยิงปลาแบบง่ายๆเขาคง <coughs> คนที่ยิงปลาคนจะรู้หมดแล้วนะครับว่าเขาทำยังไงประมาณนั้นเลยนะโอเค ดู อุปกรณ์ ก็มี หน้ากากนะผมหน้ากากดำน้ำ2อันก็คือของน้องชายกับผมของผมนะครับผม2อันแล้วก็มีแหอีกอันนึง โอเค เรามาเริ่ม วันนี้ก็เรามาลงไปยิงปลากันเลยนะครับผมโอเคตามไปครับ นี้เราต้องหว่านแหโชว์นะครับผมลองหว่านแหกันถ้าไม่มีแปลว่าไม่มีนะครับผมโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากติดตามและฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าทำคลิปอีกต่อไปนะครับผม คลิปนี้ไม่จำกัดอายุนะครับผม คนใกล้จะตายก็ดูได้นะครับผม ถ้าสดชื่นนะถ้าไม่สดจัดระวังนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เรามาลองหว่านแหดูนะครับผมว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ ดูครับดูแม่น้ำก่อนดูแม่น้ำ
แม่น้ำสวยมากเลยครับ
แม่น้ำอเมซอนนะครับผม แล้วก็เริ่มต้นในการหว่านแหนะครับผมแล้วก็ค่อยไปดำน้ำทีหลังนะครับโอเคไป ตอนนี้ก็ได้ปลาหนึ่งตัวนะครับผมโอเคดูนะครับ ได้ปลาเล็กปลาน้อยครับอย่าดราม่ากันนะครับผมโอเค ดูนะครับผม
ปลาหัวขาด
โอเคครับ ไม่ได้ทำไปทิ้งนะครับผมทำไปกินนะครับผมเดี๋ยวไปเก็บก่อนเนาะ นี่ก็ลองมาดำดูกันเลย ลองไปเจหายนะ
ปลา
นี่ก็ได้ปลาอีกตัวนะครับ เห็นไหมครับ ตัวแสงเยอะดิ มันก็มาจับปลากันเลย นี่นะครับผม ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห กี่ตัว เรามายิงกันเลยครับผม เรามันยังไม่มีกล้อง GoPro นะครับ เลยให้ดูไม่ได้นะครับ มันเป็นโทรศัพท์ มันไม่ได้กำน้ำนะครับ เลยถ่ายในน้ำไม่ได้นะคือ ถ้ามีงบเท่าไหร่เดี๋ยวซื้อกล้อง GoPro นะครับผม โอเคครับ โอเคก็ได้ครับ โอเค เราเก็บกันเลย นี่ก็เดี๋ยวขึ้นแล้วนะ นี่ก็กล้องตกน้ำนะครับ ไม่ใช่กล้อง โทรศัพท์ตกน้ำนะครับ เลยยังดีอยู่ ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเค นี่ก็เมื่อกี้ก็ได้ประมาณสองตัวใช่ไหม สามตัว เออ สามตัว แล้วก็มาหาต้นน้ำดูนะครับ โอเค เรามาหว่านกันเลย อันนี้ก็เจอปลา มา เอาอะไรมา เอาไปจับเลย อันนี้ก็เจอแล้ว
เจอปลาอเมซอนนะครับ ก็เคยบุบบ่อยเลยล่ะ สอนแกะ สอนแกะ สำหรับข้าเนี่ย
มาแหกันต่อนะ มีปลาปริญญาเยอะมากนะตรงนี้นะ เราต้องระวังนะครับ แบบไม่งั้น
ไม่งั้นตาย
นี่ก็หว่านแล้วครับผม
เอาเนาะ เอาเนาะ เอา เราไปแล้วกันเนาะ ได้ปลาแล้วครับ ได้ปลาหนึ่งตัว
มาแบบ
เอาไปเนาะแบบ
อันนี้ก็
แมว
ให้ตากล้องก่อน ดูปลากันนะผมที่หาในนี้เดี๋ยวเยอะมากนะครับผมดูเยอะขนาดไหนก็ดูเอานะครับโอเค ต่อไปนี้ ขั้นก่อน จะเป็นคนยิงต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะถือกล้องสลับกันน้องนะครับผม ดูว่าหุ่นอวบมากเลยครับ <laughs> เอาสดนะฮะไม่มีแฟนนะฮะ
กี่โมงอะ
ทักได้นะฮะเฟซอะไรก็เดี๋ยวขึ้นให้นะฮะโอเค มาดูน้องกันหน่อยกันเลยครับ
แม่
เรามาตามดูน้องชายเราผม ในการยิงต่อไปนะครับผม เขาจะไปยิงตรงนู้นนะตรงนู้นโอเค ผมก็เพิ่งหัดถ่ายคลิปหัดอัดคลิปลง YouTube นะครับ ทำเพื่อความสนุกนะฮะไม่ใช่ทำ คลิปนะครับไม่ใช่ว่ายิงปลาทำเพื่อความสนุกครับทำเพื่อเอาไปหากินนะครับโอเค แล้วก็ในการลงคลิปแต่ละคลิปก็ทำเพื่อ ความสนุกของตัวเองว่าอยากทำลองทำบ้างก็ใครอยากทำก็ทำนะครับโอเค พูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเคพอได้นะฮะโอ เคตอนนี้ก็มาดูน้องชายเราจะยิงต่อแล้วครับโอเค แล้วครับผม ตอนนี้ก็จะเริ่มดำลงไปยิงปลานะครับผมโอเค สเต็ปใหม่นะครับยิงปลา เดี๋ยวขั้นเทพนะครับโอเคมาดูน้องยิงกันแบบเงียบๆนะครับเดี๋ยวปลาจะหนีหมดนะฮะโอเคมาดูกันเลย มีการบุ่นกันเล็กน้อยนะฮะ แล้วออกมา มีปลาไหม
วี
ใหญ่ขนาดไหน ไม่บอกนะเข้าไปอีกแล้ว เรามาลุ้นกันว่าน้องชายผมจะยิงได้หรือไม่ครับดูเล็งแล้วครับยิงได้แล้วครับผมจังหวะนี้
ก็ได้ปลาครับ
ได้แล้วครับจังหวะนี้โอ้โห
หายใจไม่ออกไอ้ศาสตร์
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเอาที่ใส่ปลามาให้นะครับ
โอ้ โคตรเหนื่อยครับ
เก็บเปิดลง โอเค นี่ก็ไปเก็บปลากันเนาะโอเคไป
เฮ้ยจ้า
น้องชายได้ยิงได้หนึ่งตัวแล้วผม ทำหน้าเขินในจังหวะนี้
ไปอยู่ไม่นิ่งนะครับ ไปมาไปมา
ปลาตอนกลางวันก็ ยิงตอนกลางวันก็อยู่ไม่ค่อยนิ่งนะครับถ้าไม่ชำนาญจริงๆนะฮะผมยังยิงไม่โดนเลย เดี๋ยวน้องผมก็ เขาแบบ มีไหวพริบเร็วโอเค มาดูกันนะครับเดี๋ยวเราดูหน่อย
มันจะได้ความนะ แถวนั้นเลย
ตัวละเนี่ย ดูฮะนี่กี่นิ้ว
2 นิ้วโอ้กระโดดว่ะ
กลับไม่ได้กินฮะลงแม่น้ำ นี่ครับ ดูครับ ดูผลงานของท่านกรนะฮะ ก็คือน้องชายผมเอง ไหนๆ ดูหน่อย
ใช้ปืนสองควางครับ
ลูกซองควาง
งัดหัวมันครับ โอ้โห หัวแตกเลย
ดูก่อน ดูก่อน เฮ้ย ดูหน่อย โอ้โห อันนี้ลูกซองสองนัดใช่ไหม ใน Free Fire ใช่ไหม ที่สองควางสองนัด เออ ลากขึ้นหัว โดนหัวเฉยครับ ดูครับ อัดตัวนะครับ ไม่ใช่อัดหัว โอเค เออ ให้น้องชายไปยิงต่อนะ ดู ดู ดิ้นกันใหญ่เลย โอเค ไปดูต่อนะฮะ มันเป็นแบบนี้นะ มันชอบมีอยู่แบบนี้นะ มันชอบอยู่แบบ แบบรกๆ อะ แบบหนาๆ อยู่ข้างล่างอะ น้ำก็ข้างนู้นก็ลึกมากนะครับผม ตอนนี้ก็
โอเคครับ เมื่อกี้ผมแจ็คแป๊บโฮแล้วครับ
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวมัน
มันจะอยู่กับจง เฮ้ย ลองตกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย รองเท้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ที่นิ้ววะ ข้าแจะ ข้าแจะ
นี่ครับ น้องชายยิงได้นะฮะ สุดยอดมากเลย
ข้าแจะ
ดิ้นกันใหญ่นะฮะ
ข้าแจะ ข้าแจะ
ตอนนี้ก็ <coughs> เจอปลาครับ น้องชายเจอปลา จะได้หรือไม่ก็ดูครับ บอกว่า 4 นิ้วนะครับ
ข้าแจะ ข้าแจะ
น้องชายบอก 4 นิ้วนะฮะ ดูว่าจะได้หรือไม่นะฮะ เราดูเอานะฮะ
ข้าแจะ 4 นิ้วเลยอะ
โอเค เดี๋ยวผมจะไปช่วยน้องยิงปลานะ ดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ยิงได้อีกตัวหนึ่งนะครับผม ดู เป็นปลาอะไรไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นปลานะครับ โอเค โอเค เราไปยิงกันต่อนะฮะ โอเค ไปเลย ยิงตรงท่าน้ำตรงนี้นะครับ ในป่าอเมซอน ในน้ำอเมซอนนะครับผม ก็ได้ปลาใหญ่บ้างเล็กบ้างก็มีนะครับ แต่ความสามารถเราว่าจะยิงได้หรือไม่ครับ ตอนพวกผมยิงตอนนี้ก็น้องชายน่าจะได้สองตัวใช่ไหม น้องชายได้สองตัว ผมได้หนึ่งตัวครับ ดูนะครับ มาดูกันนะครับ ได้ขนาดไหน ยิงตรงนี้นะ โอเค มาดูกันเลย มีปลาน้อยหัวขาดบ้างนะครับ โอเคฮะ นี่เขาเรียกว่าปลาอะไรไม่รู้เนี่ย ใหญ่มากเลย โอเค นี่นะครับผม ประมาณเท่าไหร่ 3 นิ้วเนาะ 2 นิ้ว 3 นิ้ว เออ ประมาณ 3 นิ้วเนาะ โอเค โอเคนะครับ โอเค ไปเจ้าแล้วหนูก็ไป
เนี่ยไปใหญ่คือโทเข้ามาอยู่ หนูไลฟ์กับที่เทียปิด <laughs> เอ้ยเว้ย
โอเค เดี๋ยวผมยิงได้ตอนนี้นะ โอเค น้องชายได้เนี่ยสองตัวเนี่ย โอเค เราไปยิงข้างล่างต่อครับ ไปกันเลย
Let's go.
ลอยนะครับ โอเค น้องชายกำลังขี่อยู่ครับ โอเค ตอนนี้ก็จะไปเปลี่ยนที่ยิงนะครับผม ไปเปลี่ยนที่ยิงแบบ ที่ยิงอื่นนะครับ จะไม่ยิงตรงนี้ละ โอเค เราไปยิงข้างล่างนู้นนะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับผม ไป Let's go. นี่ก็เปลี่ยนสถานที่ยิงนะครับผม นี่ก็เป็นอีกรอบหนึ่งครับ โอเค ดูรอบๆ น้ำเย็นมากนะครับ บอกก่อนครับ น้ำเย็นมากนะครับ ผมเลยไม่ค่อยทนไหวเท่าไหร่ แต่น้องชายทนไหวนะฮะ ผมหนาวแค่เข้าแป๊บเดียวก็หนาวแล้ว ผมร่างกายมันแข็งแรงเกินนะฮะ เลยให้น้องชายดำน้ำนานกว่าผมนะครับ โอเค มันก็ลองไปยิงตรงนู้นอะ ตรงนั้นดูนะฮะ ดูกัน ไป เอาไปยิงกันเลย ไป
อะไรค่ะ อะไรนี่ฮะ โจ๊กยังอ่ะ แค่โจ๊กบัวไหมล่ะ
เดี๋ยวมันติดมัน
คือแค่แต้งเกอะ
โอเค เราแหไว้ตรงนี้เนาะ
ตอนนี้ผมก็หนาวอยู่ครับ แต่อดทน โอ้โห 2 นิ้ว 3 นิ้ว ออกไปถูก อันนี้ 2 นิ้วครับ ว้าว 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 เนี่ย เนี่ย โอ้ ช่วยข้าเลย